ครับก่อนอื่นในนามของอำเภอเขาคิชฌกูฏต้องขอขอบคุณดีสมเด็จพ่อรอห้าครั้งนี้นะครับก็สืบเนื่องเดินก้าวหน้าทัดเทียมกับนานาประเทศเนี่ยมากมายเพียงไหนนะครับแต่ที่ผมอยากจะขออนุญาตได้นำเรียนแล้วก็ในช่วง แปดนาฬิกาสามสิบ สามสิบเก้านาทีเป็นต้นไปจนกระทั่งถึงเวลา เก้านาฬิกาสี่สิบห้านาทีพวงนะครับซึ่งเป็นพระผู้ใหญ่พระเถระผู้ใหญ่ของอำเภอเขาคิชฌกูฏก็ได้กรุณามาเป็นประธานอนุสาวรีย์ของท่าน ส่วนราชการบางแห่งครบร้อยยี่สิบปีเลยเมื่อวันที่หนึ่งสิงหานะครับมีการ จัดงานจังหวัดสมุทรสาครในครั้งนั้นมีการยก ฐานะนะครับ มีการปกครองท้องถิ่นในรูปแบบของสุขาภิบาลผู้ใหญ่โอภาสก็ไปเข้าร่วมประชุมแล้วก็ไปนำเรียนขอความเห็นของ สำหรับในการประกวด จะมีอีกวันหนึ่งนะครับอีกวันหนึ่งกับศักยภาพนะครับผู้คน เคารพนับ